อ่ะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ช่อง MHUb นะครับก็มีเว็บเติมเกมมานำเสนอนะครับก็เผื่อใครกำลังมองหาเว็บเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอเสนอเว็บนี้เลยครับเพื่อนๆ ZGoTH นะครับบริการเติมเกมต่างๆหลากหลายเกมรวมถึงเกม RO Origin ใน Global นะครับที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับแล้วก็บริการ 24 ชั่วโมงนะครับยิ่งเติมแพ็คใหญ่ๆราคาก็ยิ่งถูกลงทั้งนี้ยังมีแอดมินคอยตอบแชทตลอด 24 ชั่วโมงครับแล้วก็เผื่อใครนะครับมีปัญหาในการเติมเกมนะครับก็จะมีแอดมินคอยตอบนะครับ 24 ชั่วโมงเลยนะครับยังไงก็ฝากเว็บเติมเกมนะครับราคาถูก ZGoTH ไว้ด้วยนะครับหากใครสนใจผมจะทิ้ง Link FanPage Facebook นะครับและก็ลิงก์เว็บไซต์นะครับของ ZGoTH ไว้ใต้คลิปเลยครับ
ZGoTH เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับรองโคตรเด็ด ZGoTH เขามีบริการเติมออนไลน์แบบมีเว็บ ZGoTH ถ้ามึงอยากจะเติมตอนตี 2ตี 3ตี 4มึงก็เติมได้เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติไงล่ะพวก
โอเคก็สวัสดีครับพบกับผม M ในช่อง MHUb นะครับก็อยู่ในเกม ROO หรือ RO Origin Global เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในตัวละครที่เป็น Assassin นะครับของผมนะครับเป็นตัวละครผมเองนะครับซึ่งผมไม่ได้เข้ามาประมาณสัก โอ้กี่วันแล้วนี่เป็นเดือนแล้วนะฮะตั้งแต่เล่นใน ที่ทำคลิปประจำอ่ะก็ไม่ได้เข้ามาตัวนี้เลยนะครับก็ช่วงนี้ก็ เริ่มจะว่างมาทำคลิปแล้วนะครับหลังจากหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับตั้งแต่แจกโค้ดไปเนาะ แล้วก็ กิจกรรมที่ผ่านมาก็Guild War บ้านใหญ่นะครับหรือว่า GVG นี่ว่าจะทำคลิปนะฮะแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ เพราะมัวแต่ ทำอย่างอื่นอยู่นะครับโอเคเรามาดูกันครับว่า วันนี้นะครับผม มากลับมาเล่นตัวเดิมนะครับไม่เขาไม่ได้เรียกกลับมาเล่นแล้วกัน เรียกว่ากลับมาดูว่าตัวเดิมเป็นยังไงบ้างนะครับเซิร์ฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วทีนี้ผมเพิ่งรู้นะวันนี้ผมเพิ่งทราบนะ ผมเพิ่งทราบนะครับว่าเวลาเข้าเกมมามันจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดเรากลับมาจากการเล่น จากการที่เราออฟไลน์ไปหลาย หลายวันน่ะหรือว่าเป็นเดือนผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ากฎเกณฑ์มันเป็นยังไงนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นเดือนนะฮะน่าจะเป็นเดือนนะผมเคยเห็นในกลุ่มโพสต์อยู่นะครับเรื่องการที่รับรางวัลกลับมาเล่นเนาะ ซึ่งวันนี้ผมก็เข้ามาปุ๊บผมก็เห็น Welcome Home ผมก็รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นรางวัลกลับมาเล่นนะครับที่คาฟ้าส่งมาถึงเนาะผู้ส่งมิสคาฟ้านะครับที่ส่งจดหมายมาหาเรานะครับ Welcome Home นะครับก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านเนาะโอเคแล้วกดไปครับ ซิง โอเคก็มีอาชีพใหม่นะฮะใหม่ Crusader นะครับแล้วก็ Welcome back to our world นะครับเนี่ยก็กดดูครับว่า ว้าวเราได้รางวัลโอ้ยเชี่ยได้รางวัลเยอะจังวะ โอ้ได้เยอะอยู่นะ login สะสมอ๋อมี login สะสมด้วยอ๋อ บอกไหมวันที่2วันที่3ได้อะไรวันที่3เรามาดูครับวันที่3ได้อะไรเอ่ยเนี่ย อ๋อได้สกีอ๋อได้7วันไม่ใช่ถาวรนึกว่าได้ถาวร มีโอ้ยมีกี่วันเนี่ยอีกโอ้โหมี10วันเลยเหรอ วันที่5ได้อะไร ก็ได้ประมาณนี้ฮะวันที่5วันที่6เสียงในเกมไม่มีนะครับผมลืมปิดเอ้ยผมลืมเปิดนะผมไม่ได้เปิดไว้ ก็วันที่7นะฮะมาดูครับว่าจะได้ของดีหรือเปล่าวันที่8นะครับ ก็ไม่เท่าไหร่ วันที่9ก็วันที่10วันสุดท้าย ได้แค่นี้เองเหรอ ก็คะแนนสะสมที่มันเป็นลูกไฟอะครับก็น่าจะเอามาแลกตรงนี้ได้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนี่เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ก็ แลกลูกไฟโอ้ยทำมาเล่นไป450ลูกไฟก็ได้5ใบ5ใบอยู่เนี่ย ก็ถือว่าได้นะเพื่อน2 3 5 10 10ใบ2 5ใบ อันนี้ได้3ใบนะครับสุ่มกาชาได้5ใบนะครับถ้าเกิดแลกหมดเนาะแล้วก็สุ่มการ์ดแร่นะครับก็ได้3ใบ ไปดูอย่างอื่นกันต่อฮะ รางวัลที่ได้เลยนะครับก็รางวัลที่รับรางวัลแล้วปุ๊บก็ได้ของประมาณนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าได้สนีเท่าไหร่นะครับ ก็รางวัลอื่นนะครับก็จะเป็นรางวัล comeback เนาะ วัน comeback นี่ได้ยังไงวะ มันได้จากอะไรวะ รางวัลเคลื่อนไหวอ๋อโอเคเดี๋ยวทำ quest ไปเรื่อยก็น่าจะได้นะครับกดเอามาแลกอุ้ย ได้เยอะเนี่ย ได้เยอะได้เยอะเมื่อกี้ได้5ใบแล้ว โอ้ยสุ่มกาชาเนี่ยน่าได้นะ ไอ้65 2สล็อตเนาะ หุ้ยทำมาเล่นไปเพื่อนๆ Return Fund อ๋ออันนี้ลงทุน14เหรียญเนาะ โอเค แค่ของขวัญจำกัดเวลา อันนี้ก็1เหรียญนะฮะก็ login วันแรกวันแรกที่เติมวันแรกเลยก็จะได้เนี่ยครับสุ่มสัตว์แดสุ่มสัตว์คลาส S นะครับ5ใบนะครับแล้วก็สุ่ม ตั๋วตัวไอการ์ดแร่นะครับ2ใบนะครับแมว100นะครับวันที่2ก็ได้เป็นเพชร100ไม้ผีนะครับไม้ผีเนาะ BB เนาะ1อันนะครับแล้วก็ Event Coin 1,500,000วันที่3ก็ประมาณนี้นะฮะก็ตายเกิด10ใบ ก็ถือว่าคุ้มนะ 1.99 เนี่ย อันนี้เป็นสิทธิพิเศษ comeback นะฮะ9เหรียญทั้งใบเลยทั้งหมดเลย มันหาความคุ้มยังไงวะเนี่ย <laughs> มันหาความคุ้มยังไงวะ ไอ้999เนี่ยมันหาความคุ้มได้ยังไงวะ ผมยังเดาไม่ออกเลยมันความคุ้มมันคือยังไง ผมพอเข้าใจนะไอ้9เหรียญเนี่ยได้อันเนี้ยผมพอเข้าใจนะ แต่อันนี้ไม่คุ้มฮะถ้าผมเท่าที่ดูแล้วอันนี้ไม่คุ้มนะฮะ อันนี้คุ้ม ใช้ได้อยู่อันนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่ หรืออาจจะไม่คุ้มสักอันเลยก็ได้ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสุลต่านกลับมาเล่นผมก็มองว่าถ้าเติมมันคุ้มนะครับเพิ่ม speed เติบโตนะครับ เลเวลโลกล่าสมัยปัจจุบันเลเวล7โบนัส 1,000% โห ล่าบอลโลก ต้องการแค่โอ้โหไล่ตามโลกแค่ต้องการแค่8วันเฮ้ย รางวัลกลับมาเล่นดีๆอยู่นะเนี่ย อุ้ยเพิ่มเยอะนะเพื่อนนี่ไง เอฟเฟกต์โบนัสเอฟเฟกต์โบนัสเท่าตัวเลยนะ กับสู่อ้อมกิวนะครับรับโบนัส 100% นะครับ special อุ้ยได้เยอะเนี่ยทำมาเล่นไป โอ้ยน่ากลับมาเล่นเหมือนกันเนี่ย Academy นะครับ Academy ผมยังรู้สึกว่า ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ร้านค้าก็น่าจะ แป้วไม่มีอะไรเลยนะครับ ข้างล่างมีอะไรอีกอะมันมีข้างล่างอยู่ทำไมผมเลื่อนลงไปไม่ได้เนี่ย <laughs> เรียกคืนอุปกรณ์เรียกคืน EP เรียกคืนเฟรม เรียกคืนเฟรมไงวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไปก่อนนะฮะ อุ้ย โอ้คนนี้เขายังเล่นอยู่เหรอ คุณแคทเนี่ยคุณเล่นอยู่เหรอโอ้ยเขาได้ชุดคาฟงคาฟ้าเอ้ยได้อะไรมาเนี่ย อะไรวะเนี่ยอ๋อพวกรางวัลชดเชยนะฮะเพื่อน โอ้ย ได้เยอะเรื่องเหมือนกัน โอ้โหไม่ได้เข้ามาเหยียบแบบนานจัด ผมอยากดูว่าชุดไปถึงไหนแล้วนะครับ อ๋อชุดถึงชุดนี้แล้ว เราลองสุ่มนะครับปั๊ม โอเคไม่มีอะไรนะครับก็ ผมมองว่ามันก็น่ากลับมาเล่นนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครที่ออฟไลน์ไป ไม่นานจ๋าเลยนานจัดๆเลยผมมองว่าก็น่ากลับมาเล่นนะ แต่ถ้าเกิดจะถามว่าทันเวลโลกหรือเปล่านั่นแหละประเด็นก็อีกเรื่องนะฮะเดี๋ยวดูกันว่า ranking ไปถึงไหนแล้ววันนี้ 360,000 360,000ผมก็ว่าไม่ค่อยน่าตึงเท่าไหร่นะ 360,000เนี่ย ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะเอาจริงๆ เซิร์ฟที่ผมเล่นเซิร์ฟที่ไหนที่ผมเล่นอ่ะตึงแจ๊ะเลยครับ <laughs> ตึงเปี้ยเลยนะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ความตึงอ่ะผมว่า มันอาจจะไปเรื่อยๆก็ได้นะเพื่อน โพไซเดอร์ อันนี้โอ้นี่ไงแพ็ค100 วันนะครับ ผมซื้อผมยังไม่ถึงเลยดิแพ็ค100 วันอยากได้เหมือนกันนะเพื่อน นี่ไงปากกาเบนที่เขาล่ำลือกัน ชุดก็โอเคอยู่นะ อุ้ย ของดีอยู่เนี่ย ผมจะได้เตรียมของจะได้ดองของถูกไงผมกะว่าผมจะเข้ามาดูเพื่อว่าผมจะได้ลองของถูกผมรู้สึกว่าเสียงเกมไม่มีหรือมีแต่เสียงผมรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ เออ สักนิดเนาะ โอเค part ก็ยังเป็น part เดิมอีกเหรอ ผมอยากรู้ว่าชุดใหม่มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่ใช่หรอกผมจะได้ลองของถูกนะเพื่อนโอ้โหยังไม่เตะผมออกกิวอีกเหรอ <laughs> โอ้โหผมนึกว่าคนเตะผมออกกิวไปแล้ว อุ้ยผมอยากดูของผมใส่คน90ว่ะ89มีคน90ที่โชว์ของปะแป๊บนึงดูแรงก่อน โอ้โหไม่มีใครใส่ไม่มีใครเปิดของมาให้ดูเลย เฮ้ยนี่ไง ไม่พออะไรโอ้ยโอ้ย อะไรของผมวะ ไม่เท่าไหร่แล้ววะ ผม88น่าจะไม่มีนะน่าจะยังไม่ถึง90น่าจะใกล้ใกล้90แล้วตอนนี้เวลโลกไปเวลที่ไหนเอ่ย ตอนนี้เวลโลกอยู่ที่85เนาะโอ้จะไปเข้า10เดือน8เลยเหรอ ปาด แอดผมก็ไม่ค่อยไม่มีอะไรฮะก็ มันได้โหมาเล่นนานเลย ไม่ได้มาจับไอ้นี้นานเลยนะฮะแอดผมก็แค่นี้เองค่ะกระโหลกโปกนะ <laughs> กระโหลกโปกแอดผมอะ เฉพาะแอดผมนะแอดอื่นๆอาจจะโหดนะ ที่ผมก็แค่นี้เองฮะก็มีการ์ดม่วงใบเดียวก็คือการ์ดเหมืองเนาะ1ใบนะฮะการ์ดม่วงใบเดียวครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย โอ้โห ถ้าเกิดผมยังเล่นอยู่ตอนนี้ผมว่าน่าจะไปไกลอยู่นะแต่ผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ไม่รู้คิดอะไรอยู่ตอนนั้นฮะที่เล่นตัวนี้ไปไม่รู้คิดอะไรอยู่อาจจะเป็นเพราะว่า ผมอาจจะทำของมั่วๆแล้วรู้สึกว่ามันไปไม่ถูกแล้วก็เลยเลิกไปนะฮะ แต่ให้กลับมาเล่นเนี่ยผมก็ว่าถ้ากลับมาเล่นผมก็ไม่ติดนะผมรู้สึกว่าก็น่าเล่นได้นะเอาจริงๆผมมองว่าก็น่าจะสนุกนะคือเล่นตามชาวบ้านเขาแบบเล่นเรื่อยๆเนาะ อ้าวแล้วรางวัลอันนี้วะรางวัลกลับมายังไงวะนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย เอ้ยรางวัลกลับมาอยู่ไหนวะ
ว่ากันว่าวามุนอายุหลายร้อยปีแล้ว แถมเรือเหาะกับมนุษย์จักรกลก็เป็นสิ่งที่เขาหาขึ้นมา
ชิบหายละรางวัลกลับมาอยู่ไหนวะเนี่ย
ถ้าเขาช่วยสอนข้าคิดค้นเครื่องบินเจ๋งๆได้ก็คงจะดี
เพื่อนๆรางวัลกลับมาอยู่ไหนแล้ววะ มันต้องกดตรงไหนวะ ผมก็ลืมแล้ว โอ้ในไอ้นี่ผมยังไม่ได้ใส่รูเลยนี่หว่ามันต้องใส่ตั้งแต่25ไม่ใช่เหรอผมไม่ได้ทำ quest เลยดิ นี่พลังผมเท่าไหร่วะเนี่ย150,000โอ้โห150,000เอง แล้วรางวัลนำกลับรางวัลกลับมาอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไปผมลองทำ quest diary สักอันดีกว่าแป๊บนึง ผมอยากรู้มันจะเพิ่มเยอะไหมโอเคลองกดกวาดล้างอยู่ฮะ สักหนึ่งอัน จากเท่านี้เนาะโอเค 7K level up เลย <laughs> โห แสดงมันคูณจริงเพื่อนแสดงมันคูณจริงๆ แสดงมันคูณจริงๆนะเนี่ยโหมันคูณจริงๆเว้ยผมนึกว่ามันคูณเล่นๆนี่มันคูณจริง เอ้ยมันน่ากลับมาเล่นเว้ยน่ากลับมาตำเว้ย น่ากลับมาตำเว้ย แล้วดูของหน่อย มันอัพหรือยัง89 90น้องเวล90โอเค สรุปแล้ว ไอของนำไอของที่ว่ากลับมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อะไรวะ อ้าวหาไม่เจอเฉยอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> หาไม่เจอ ชิบหายแล้ว อ้าว มันอยู่ตรงไหนอ่ะที่ว่ากลับมาเล่นอ่ะ อะไรวะเนี่ย มันอยู่ตรงไหนในส่วนเกมวะเนี่ย สรุปแล้วอันนี้ก็ยังไม่ได้อีกเหรอที่ว่าผูก อันนี้ โอ้โห บ้าไปแล้ว อ่ะโอเคก็มานี้แล้วกันเพื่อนๆโอ้โหผมหาไม่เจอเพื่อนๆขออภัยด้วยนะฮะคลิปนี้แทนที่จะดีก็กลายเป็นเฟลเฉยเลยอะไรของผมวะเนี่ย <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆถ้าเกิดกลับมาเล่นก็ลองมาดูนะครับว่าของที่ได้มันคุ้มหรือเปล่านะครับแต่ผมก็มองว่ามันก็น่าจะคุ้มนะผมมองว่ามันน่าจะคุ้มนะสำหรับสายงบน้อยสายฟรีบ้านไป ID นี้ที่ผมเติมไปเท่าไหร่วะเนี่ยนี่ดูว่า ไอ้นี่ผมเติมไปประมาณ800กว่าบาทนะเพื่อน875 บาทเอง ID เนี้ย875 บาทเองนะครับก็ของขึ้นมาได้แค่นี้ครับก็ตามจริงถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยผมก็มองว่าน่าจะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ID นี้เนาะ แล้วก็ไม่ได้แจกด้วยนะครับอนาคตอาจจะกลับมาเล่นนะครับถ้าเกิดเบื่อเซิร์ฟนู้นแล้วนะครับอาจจะมาเล่นคนเดียวแบบเบื่อเบื่อเปื่อยๆนะฮะเล่นเซิร์ฟเนี่ยผมมองเพราะผมเป็นคนที่ชอบเล่นแอดอยู่เลยครับเป็นชีวิตจิตใจเนาะ เป็นคนที่ชอบเล่นแอดอันนี้พูดตรงเลยผมเป็นคนชอบเล่นแอดมากนะฮะ โอเคก็คลิปนี้ก็มานี้แล้วกันนะครับเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนะครับเดินครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนสวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมันกับไฟชัก Get the bang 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 จะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกู sad แต่กูไม่ได้ sad แต่ก็เพราะเพลงแรปแต่กูมีพลังแต่ไม่มีกระตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปแสดงแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสแต่ไม่ให้เคสแรก